ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับผมเองบาวาที่พาพี่น้อง FC ทุกท่านเปิดราคาหนาคอกครับพี่น้องมื้อนี้กะ บาวาที่กลับบ้านนะครับผมกะ งัวของพ่อลุงเพิ่นว่าเพิ่นอยากขายมื้อนี้บาวาที่เลยเอามาฝากนะครับผมกะเป็นงัวแม่ลูกครับพี่น้องกะเป็นงัวอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับบาวาที่นี่ล่ะพี่น้องอยู่บ้านทาสีตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คู่นี้ออกเป็นลูกกระทบด้วยครับพี่น้องเป็นกระทบนะครับลูกสาวเป็นลูกสติงเล่201นะครับ แม่กะผสมเรียบร้อยครับพี่น้อง ลูกที่2อยู่นะแม่ลูก3ค่าทองเด้อครับพี่น้องแม่สูงประมาณ150ถึง155ครับพี่น้องเบิ้ง นะครับ150ถึง155ครับพี่น้อง คู่แม่ลูกนะครับ ลูกสาวกะ นะครับผม เขาขวบปีพอดีพี่น้องนะครับแม่กะประกันทองให้เด้อครับพี่น้องได้เขาขวบปีพอดี นะครับเป็นคู่แม่ลูก แม่กับโครงสร้างไงครับพี่น้องออกเป็นสไตล์ลูกกระทบ นะครับสำหรับผู้สนใจมีหนึ่งคู่แม่ลูกเด้อครับพี่น้องพอลุงเพิ่นว่าเพิ่นอยากขายไผกำลังหางัวไปเลี้ยงเอาแบบ ซื้อ2ได้3แม่ประกันทองให้ครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียดกันนะครับผม ว่าทองพอใดนะครับส่วนลูกนะเป็นลูกสติงเล่201ครับพี่น้องรายละเอียดต่างๆนะผมขึ้นให้ใต้คลิปนะครับเบอร์ช่องทางติดต่อเด้อครับพี่น้อง เอาครับสำหรับแม่เพิ่นกะผสมแล้วเด้อครับพี่น้องกับกาเลตเคฟ68นะครับผมกาเลตเคฟ68เอกสารครบครับพี่น้อง ผสมวันที่30 เมษายน 2566ครับพี่น้องกำหนดคลอดกุมภาพันธ์67กะ6 เดือนนะพี่เนาะ6 เดือนนะครับ เอาตัวนี้บ้าวที่กับประกันให้เพราะว่าเป็นงัวของพี่ของน้องกันนี่ละพี่น้องก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาสำหรับผู้อยากจะได้งัวไปเลี้ยงซื้อ2ได้3ประกันทองเด้อครับพี่น้องเบอร์ติดต่อกะ092 502 1741ครับพี่น้อง092 502 1741ครับพี่น้องโทรหาเบอร์ของไอ้แก่นครับพี่น้องนะครับไอ้แก่นนะครับก็ เป็นงัวของพ่อลุงผมนี่แหละพี่น้องอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับบ่าวว่าที่ไผมากกะ แวะเยี่ยมเยียนของบ่าวว่าที่นำกระไดเด้อครับพี่น้อง สำหรับงัวคู่นี่แม่ลูกเปิดไว้เท่าไรก็ครับผม เอานะครับ 69,000 ครับพี่น้อง ราคาคนเลี้ยงเปิดให้เองเลยนะครับผม พ่อลุงเพิ่นว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินครับพี่น้องนะครับ ลูกหลานไปเรียนทางกรุงเทพฯ กรุงไทย ขายงัวให้ค่าเทอมหลานจักหน่อย เพิ่นว่ามีอยู่คู่หนึ่งเพิ่นอยากแบ่งออก อันนี้ประกันท้อง ซื้อ 2 ได้ 3 ครับพี่น้อง ซื้อ 2 ได้ 3 ประกันท้อง ลูกใหญ่เด้อครับพี่น้อง ลูกก็สูงประมาณเกือบ 140 นะครับ ได้ประมาณปีกว่าๆ แม่ท้องได้ 6 เดือนครับพี่น้อง อันนี้ลูกสาวสติงเล่ 201 ครับพี่น้อง กับแม่เพิ่น 69 ราคานี่เป็นราคาฮ้องต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง ใผสนใจก็มาเอา งัวใหญ่งัวยักษ์ ราคาผมว่าโดนใจแน่นอน เพราะว่าประกันท้องให้ ลูกสาวก็ใหญ่เด้อครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ นี่ครับ ลูกสาวเป็นลูกสติงเล่ 201 ได้เนาะ ลูกสาวเป็นลูกสติงเล่ 201 นะครับ ของกามปูฟาร์ม เอาดึงออกมาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับอ้าย ตำหนิมีหม่องใดบ่ครับ ตำหนิคือมีนมเป็นติ่งครับพี่น้อง ติ่งกะนะครับผม แต่ว่าก็ให้ลูกได้ปกติเบิ่งนะครับ ให้นมลูกได้ ลูกใหญ่นะครับ เอาให้เพิ่นดึงออกมาให้ชมครับพี่น้อง ชมตัวจริงได้บ้านท่าสี ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด แม่ประกันท้อง KF68 6 เดือนนะครับ ลูกเป็นลูกของสติงเล่ 201 60,000 กับอีก 9,000 บาท ราคาฮ้องต่อรองได้ครับพี่น้อง ประกันให้ 150 บวกครับ ส่วนสูง ลูกที่ 3 คาท้องนะครับ ตัว 2 นี่อยู่นำแม่ครับพี่น้อง นี่ครับตัว 2 สติงเล่ 201 เอา สำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง เอา ใครสนใจราคานี้ต่อรองกันได้อีกนะครับผม เอา จากลาพี่น้องไปส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับผม ทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง อยากได้งัวดี มื้อนี้มีเพียงหนึ่งคู่มาให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชม แต่ว่าเป็นคู่ที่คุณภาพแน่นๆ ประกันท้องให้เลยนะครับ เอา จากลาพี่น้องไปส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ